Yo guys Yo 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 สวัสดีเพื่อนๆชาว เอส ซี ทุกคน
โยโยโย่ Story Book วันนี้จะมานำเสนอประวัติของคุณหมอสุนิลหรือว่าดรสุนิลนั่นเองครับผม โดยคุณหมอเนี่ยกลายเป็นที่รู้จักบนโลกโซเชียลจากการที่ให้ความรู้ในเรื่องทันตกรรมในสไตล์ที่ไม่เหมือนใครนั่นเองครับผม ขณะที่ภาพลักษณ์ของเขาเนี่ยยังแตกต่างจากคนอื่นเลย เพราะว่าเขาเป็นตัวของตัวเองสูง แล้วก็เขาจะเน้นเฮฮาปาร์ตี้สนุกสนาน ก็เลยทำให้เข้าถึงได้ง่ายนั่นเองครับผม ซึ่งคุณหมอสุนิลเนี่ยเป็นคนไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับผม แต่เขาเนี่ยมีเชื้อสายอินเดีย ซึ่งเขาเกิดและเติบโตที่จังหวัดเชียงราย และหลังจากนั้นเขาได้มีโอกาสที่ไปศึกษาต่อต่างประเทศนั่นก็คือประเทศอินเดียนั่นเอง ซึ่งเขาได้ศึกษาที่ประเทศอินเดียเป็นเวลา ห้า ปี และหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้กลับมาเรียนและทำงานที่เมืองไทยนั่นเอง สำหรับการใช้ชีวิตของคุณหมอเนี่ยบอกเลยว่าตัวจริงเนี่ยเป็นคนเรียบง่ายและก็พูดเพราะคุยสนุก นอกจากนี้เนี่ยเขายังแบ่งเวลาไปช่วยเหลือคนจนแถวๆบ้านอีกด้วยนะครับผม ซึ่งในด้านความโด่งดังในโลกโซเชียลเนี่ยคุณหมอเล่าว่ามาเล่น TikTok ในช่วงหลังเพราะว่าเขาเนี่ยไม่มีเวลาให้ความรู้กับคนไข้ เขาก็เลยเอาช่องทางเขาก็เลยเอาช่องทางจาก TikTok เนี่ยเป็นที่ให้ความรู้ให้กับคนไข้เกี่ยวกับเกี่ยวกับฟัน ซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าคนชอบในสไตล์การแต่งตัวของเขาและก็การจัดปาร์ตี้ ซึ่งก็ทำให้มีผู้ติดตามของเขาเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับผม ซึ่งส่วนส่วนตัวเขาเนี่ยอยากจะเป็นศิลปิน เขาก็เลยสัก TikTok ไว้ที่แขนเพื่อที่จะให้แฟนคลับของเขาเนี่ยรักและก็ติดตามเขาตลอดไปนะครับผม นอกจากผลงานบน TikTok แล้วเขายังมีเพลงเป็นของตัวเองอีกด้วยนะครับผม ซึ่งเพลงคือคือเพลงอินเดียนะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำเพลงไทยร่วมกับแรปเปอร์คนไทยคนหนึ่งนะครับผม สำหรับในเรื่องของความรักเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่าคุณหมอเนี่ยรักภรรยาชาวอินเดียมาก เพราะว่าเขาเนี่ยได้ลำบากมาด้วยกัน เขาได้พบรักครั้งแรกที่อินเดีย แล้วก็เป็นคนแรกสำหรับเขา และก็เขาได้บอกไว้ว่า ผมเป็นคนแรกสำหรับเขา แต่เขาเนี่ยเป็นคนสุดท้ายสำหรับผม เอเอโด ซึ่งเขาเนี่ยได้ขอแต่งงานตอนที่ฝ่ายหญิงเนี่ยอายุ สิบเจ็ด ปี แต่พ่อแม่พ่อแม่ของเขาเนี่ยไม่ยอมให้คบ เขาก็เลยแอบคบกันไป สาม ปี จนสุดท้ายเนี่ยเขาได้พาพาแฟนหนีออกมา แล้วก็แต่งงานจนถึงทุกวันนี้ก็เข้ากันดีกันเข้ากันดีหมดแล้วนะครับผม แล้วก็สิ่งสุดท้ายที่คุณหมอสุนิลได้บอกไว้ว่า ก็คืออยากจะบอกรุ่นน้องทุกคนนะครับ ว่าผมเนี่ยไม่ได้อะไรมาจากความง่าย หรือมิจฉาชีพ ทุกอย่างที่ได้มา ก็คือทำมาจากหมอฟัน และเขาก็ยังรักอาชีพหมอฟันมาก เขาทำงานด้วยจิตใจนะครับผม ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อไปนะครับผม